สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมนี่ครับผมเครื่องเจียร์ไร้สายที่ใช้แบตเตอรี่ล้วนๆครับผม นี่ครับผมหน้าตาแพ็กเกจเขาก็จะประมาณนี้เลย มีกล่องมาให้อย่างสวยงาม นี่มาดูด้านหน้ากัน นี่ครับผม เป็น เครื่องเจียร์ไร้สาย ใช้แบตเตอรี่ล้วนๆนะไม่ต้องเสียบไฟ แต่ใช้การชาร์จแบต มีอุปกรณ์มาให้มา 36 ชิ้น นี่ชาร์จ USB ครับผมมี 5 speed ความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดการขัด แล้วก็การเจียร์ฮะ สามารถใช้งานได้ นี่มาดูด้านในกัน ทำกล่องมาซะอย่างสวยงาม นี่ ด้านในก็นี่เลยประกอบไปด้วยคู่มือ แล้วก็นี่ฮะสายชาร์จเป็นแบบ Micro USB นี่ แล้วก็นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด 36 ชิ้น ที่เขาแถมให้มาในกล่อง พวกอุปกรณ์พวกนี้เราสามารถที่จะหาซื้อเพิ่มเติมได้อย่างแบบแจ่มๆเลย แล้วก็นี่ เครื่องนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเครื่องนี้กันแบบใกล้ๆหน่อย ปุ่มเปิดปิด นี่ อันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ฮะเราสามารถที่จะ ปรับระดับได้โดยการหมุนที่ตัวด้านท้าย นี่ฟังเสียงครับผม โอ้โห มอเตอร์นุ่มมากเลย การเบา การแรงนี่อยู่ที่จานท้ายตัวนี้ ปุ่มเปิดปิดในส่วนของปุ่มนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการล็อก ดอกต่างๆ แล้วก็หมุนให้ตรงล็อกก็จะดังแกรกครับผมแล้วก็คลายออก แต่ตัวการคลายออกเนี่ยเราจะมีตัวเครื่องมือตัวนี้ในการล็อกที่เป็นประแจตัวเล็กๆตัวนี้ ในส่วนของตัว nameplate ที่เขาเขียนไว้เนี่ยเป็นตัว 7.2 โวลต์ครับผม จับดอกสูงสุดได้ 25 มิล ความเร็วรอบอยู่ที่ 29,500 รอบต่อนาที ในส่วนการชาร์จใช้งานเราก็แกะตรงนี้ แล้วก็ ใช้สาย micro USB ที่เขาแถมให้มาเนี่ยเสียบเข้ากับ ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์หรือว่าไปเสียบกับพวก power bank ก็ใช้งานได้เช่นกันฮะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมในการป้องกัน คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ มีการถอดเปลี่ยน นี่ฮะ แล้วก็เอาดอกเข้ามาใส่ แล้วก็ทำการล็อกด้วยประแจ เปิดปิดใช้งาน ความแรง ขนาดก็ ประมาณนี้เลยฮะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักเบาเลย มันก็จะง่ายเวลาเรา จับเจียหรือว่าขัดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบปากกาได้เลยนะ ขนาดนี้ เรามาประกอบและใช้งานกันดีกว่า ในส่วนการประกอบใช้งานนี่เราก็ใช้ตัวอุปกรณ์ที่เขาแถมให้มา พวกนี้เราหาซื้อเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบตัดใบขัดอะไรเงี้ยที่ผมเคยรีวิวไปแบบเยอะแล้วพอสมควร ในส่วนของเรื่องการเจียการขัดเนี่ยผมจะ แนะนำตัวนี้ก่อน ในการใส่ใบ ตัวนี้เป็นการเจียละเอียด ซึ่งผมชอบมากเลยพวกการเจียละเอียดพวกนี้ เราก็แค่ทำการคลายตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่หัวลงไปฮะ นี่ แล้วก็ทำการหมุน แล้วก็ใช้ตัวประแจตัวนี้ กดปุ่ม แล้วก็ทำการล็อกนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่แหละคือความง่ายดายสำหรับการใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องมีสายไฟเสียบให้มันลำบาก เปิดใช้งาน นี่ แล้วก็เร่งความเร็วได้ โอ้โห แรงมากครับผม เดี๋ยวจะไปลองเจียท่อ PVC ที่ผมนำมาใช้งานบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะ กำลังเครื่องจะตกลงหรือเปล่า เอาเพิ่มความเร็วก่อน นี่มีไฟด้วยครับผม นี่ครับผม แค่เพียงเบอร์3ก็สามารถที่จะ ทำการ ขัดเจาะกินลึกลงไปได้อย่างสบายๆเลยครับผม นี่ พวกอุปกรณ์พวกนี้จะเหมาะสำหรับพวกงานชิ้นเล็กๆเท่านั้นไม่ได้เหมาะกับพวกงานแบบใหญ่ๆ ในการเจียพวกชิ้นเล็กๆซอกตามมุมงานที่แบบเจียขัด ตกแต่งหรือว่าเลี่ยมพระอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยแจ่มๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวดอกที่ใหญ่กว่านี้ก็คือที่เขาแถมให้มาจะเป็นตัวดอกจำปาตัวนี้ จะเป็นตัวจับที่เล็กลงไปอีก แล้วก็ตัวนี้นี่ สามารถที่จะไปจับดอกตัวเล็กๆได้เลย ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็มีอุปกรณ์มาให้แบบหลากหลายฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขัดที่เป็นกระดาษทรายเราก็แค่สวมลงไปแค่นี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนหัวก็สามารถที่จะใช้งานได้ละ แล้วก็งานพวก เจาะแผ่นปริ้นเนี่ยเป็นงานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะต้องใช้แบบ ดอกที่แบบเล็กมากเนี่ยมองแทบไม่เห็นเท่าแบบปลายเข็มเลยขนาดเล็กประมาณ1 มิลได้เลย ผมจะทดสอบการเจาะแผ่นปริ้นให้ดูเนี่ยเราจะ จับดอกที่มีขนาดที่เล็กกว่าแกนนี้เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน นี่นะฮะ จะเป็นแกนอยู่ด้านใน เป็นรูเราก็เปลี่ยนตัวที่เล็กที่สุด ใส่ลงไป แล้วก็เอา ดอกที่เราต้องการใช้งานมาใส่ฮะ นี่ ง่ายดาย แล้วก็เปิดใช้งานได้ ยอด หมุนซ้ายเป็นการลดกำลังมอเตอร์ครับผมถ้าหมุนขวาเนี่ยเป็นการเพิ่มกำลังมอเตอร์ เดี๋ยวลองเจาะแผ่นปริ้นตัวนี้ดูที่เป็นแผ่นปริ้นสำหรับเสียบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย รูขนาดแบบ1 มิล สวยงาม แล้วก็ไปใช้กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่างานเล็กๆได้ ในส่วนของงานโมเดลเล็กๆเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขัด งานปัดเงาพวกนี้ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ก็จะต้องเป็นตัวปัดเงา เดี๋ยวผมจะลองขัดด้วยตัวนี้ก่อนเป็นการขัดแบบเพื่อเก็บรายละเอียดในโมเดลที่ผมทำ พวกนี้ก็จะเป็นการขัด แล้วก็ หาดอกให้เท่ากัน ที่เขาให้มา แล้วก็เปลี่ยน จะได้ประมาณนี้ ในส่วนของการขัดพวกงานเล็กๆเนี่ยสามารถทำได้แบบแจ่มๆเลย นี่ประมาณนี้ในส่วนของงานขัด มันก็จะได้ความเรียบ ส่วนพวกนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าหาเบอร์อื่นได้ในส่วนของการปัดเงาเนี่ย ผมก็จะนิยมใช้เช่นกันเพราะว่ามันจะทำให้การปัดเงาเราไม่ต้องมาคอยแบบฝนด้วยมือ เราก็แค่ประกอบตัวนี้เข้าไป นี่แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ทำการปัดเงา นี่เงาวิ้งครับผมเราไม่ต้องใช้มือถู มันก็จะประหยัดแรง นี่ พวกปัดเครื่องเงิน หรือว่าปัดพวกกรอบพระเนี่ยสามารถทำได้แบบแจ่มๆเลย นี่ฮะก็แตกต่างด้านซ้ายกับด้านขวาความเงา นี่แหละมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับในการปัดเงา พวกเครื่องมือพวกนี้เราใช้แค่ตัวเบอร์3ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว แบบ นี่ ในส่วนของใบตัดเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นการตัดงานชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่มาก โดยใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาทั้งหมดนี่แหละ ในการไขเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนน็อตรอง นี่ในส่วนของใบตัดก็จะสามารถตัดได้แบบแจ่มๆเลยงานชิ้นเล็กๆในส่วนของการชาร์จแบตก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายครับผมจะมีช่องตรงนี้ที่เป็น Micro USB เราก็แค่ใช้สายที่เขาให้มา ทำการเสียบเข้าไปครับผม แล้วตัวนี้เราก็ไปหาอะแดปเตอร์หรือว่าเอา power bank มาทำการเสียบ กับปลั๊กไฟ 220 โวลต์ก็เป็นการชาร์จแล้วฮะ นี่ เมื่อทำการชาร์จเนี่ยจะมีไฟสถานะขึ้น เรียงขึ้นมา เมื่อไฟครบ หรือติดค้างที่เลข5เนี่ยหมายความว่าแบตเตอรี่เต็มครับผม สุดยอดเลยครับผม เครื่องเจียรอเนกประสงค์ไร้สาย ใช้แบตเตอรี่เอาครับผม นี่ หน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้เลย ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ขนาดกระทัดรัด ก็จะสะดวกเวลาเราใช้งานต่างๆ มันก็จะทำให้เราไม่เกะกะเรื่องสายไฟหรือว่าสายระโยงระยางที่จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ก็ตัวนี้เหมาะสำหรับที่เป็น งานเล็กๆเท่านั้นครับ ไม่เหมาะกับพวกงานใหญ่ๆที่เป็นแบบงานตัดงานเจียที่แบบหนาๆ มันจะเหมาะสำหรับงานโมเดลงานที่แบบเจียไม่ใหญ่จนเกินไปนี่เลย แนะนำตัวนี้ เผื่อใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผมก็จัดซื้อจัดหากันได้เลยครับผม คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ